เหรียญมี 2 ด้านเสมอนะคะ เมื่อมีโอกาสก็ย่อมมีความเสี่ยงค่ะ เช่นเดียวกับธุรกิจเทคโนโลยีนะคะ ที่เติบโตขึ้นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา จึงมีความเสี่ยงเรื่องของอาชญากรรมทางไซเบอร์ แต่นี่เองก็เป็นโอกาสให้กับหนึ่งธุรกิจก็คือ Cybersecurity วันนี้ลงทุนนิยมจะมาเจาะลึกเรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ โควิด-19 ที่ผ่านมานะคะทำให้อุตสาหกรรมเทคโนโลยีเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลทีเดียวนะคะ แต่ก็สร้างมาซึ่งความเสี่ยงด้วยนะคะ เพราะว่ามีการขโมย หรือว่าโจรกรรมข้อมูล หรือว่าโจมตีทางไซเบอร์เป็นอย่างมาก บลจ. Land House เคยประเมินนะคะว่า 5 ปีข้างหน้ามูลค่าความเสียหายที่เกิดจากอาชญากรรมไซเบอร์จะมีมูลค่าสูงถึง 10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ Financial Times ก็เคยระบุไว้นะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยถึง 4 ล้านครั้งทั่วโลกทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ยังมีการประเมินด้วยนะคะว่าในปีหน้าค่ะ มูลค่าการลงทุนใน Cybersecurity ทั่วโลกเนี่ยจะสูงถึง 170,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวนะคะ เพื่อเป็นการปกป้องความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากโลกไซเบอร์ เพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีใครไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ดังนั้นความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นก็ตามมาด้วยโอกาสในการที่จะปิดความเสี่ยงผ่าน Cybersecurity เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ คำถามก็คือท่านเราเองในฐานะนักลงทุนนะคะ อยากจะหาโอกาสลงทุนจาก Cybersecurity เหล่านี้เราทำได้ในรูปแบบไหนบ้าง จริงๆแล้วกลุ่มนี้เนี่ยแบ่งเป็น 4 กลุ่มธุรกิจด้วยกันค่ะกลุ่มแรกนะคะก็คือ Network Security นะคะ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในการปกป้องเครือข่ายจากผู้ใช้ภายนอก ไม่ให้เข้ามาในเครือข่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ก็ตามแต่นะคะ วิธีการคือเขาจะกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงเครือข่าย แล้วก็มีการตั้งค่าเว็บไซต์ที่ไม่ต้องการให้เข้ามาใช้งานนะคะ ซึ่งสัดส่วนนี้คิดเป็นประมาณสัก 40% นะคะของรายได้ของบรรดากลุ่ม Cybersecurity ทั้งหมดนะคะ บริษัทที่เป็นผู้นำนะคะก็เช่น Checkpoint นะคะ CHKP นะคะ รายได้เติบโตขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะคะ แล้วก็ถ้าไปดูล่าสุดเนี่ยนะคะ สัดส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยสูงถึงประมาณ 40% ของรายได้ด้วยกันขณะที่ Fortinet เองนะคะ หรือว่า FTNT นะคะ ก็มีรายได้เติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แล้วก็สัดส่วนของกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะกลุ่มที่ 2 ของ Cyber Security ก็คือ Endpoint Security นะคะ เป็นระบบในการป้องกันอุปกรณ์ปลายทางค่ะ ป้องกัน malware ไวรัส หรือว่าพวก phishing นะคะ จากการที่ดาวน์โหลดหรือว่าเข้าเว็บไซต์ที่อันตราย ซึ่งสัดส่วนของ Endpoint Security นะคะ คิดเป็นรายได้ประมาณ 21% นะคะ ของกลุ่ม Cyber Security นี้ค่ะ พูดถึงตัวอย่างหุ้นบ้างดีกว่านะคะ ก็อย่างเช่น Norton LifeLock นะคะ หรือว่า Nlock นะคะ ซึ่งรายได้ก็เติบโตเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ แล้วก็ในช่วงแรกอาจจะยังไม่ได้มีกำไรสุทธินะคะ จนกระทั่งพอมีกำไรแล้วก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ทีเดียวค่ะ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะในกลุ่ม Endpoint Security ก็คือ AVAST นั่นเองนะคะ AVST นะคะ ซึ่งก็มีรายได้ที่เติบโตขึ้นทุกปีเช่นกันค่ะ กลุ่มที่ 3 นะคะ กินสัดส่วนรายได้ 20% ของ Cybersecurity ก็คือ Security Analytics นะคะ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในการตรวจสอบช่องโหว่ วิเคราะห์ช่องโหว่ของระบบ หรือแม้แต่ทดสอบการเจาะระบบค่ะ จะคอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงในระบบนะคะ แล้วก็มีการให้คำแนะนำด้านความปลอดภัยด้วย ตัวอย่างหุ้นในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือ Qualys นะคะ ส่วนกำไรก็โตขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือ Identity Security นะคะเป็นระบบที่ใช้ตรวจสอบยืนยันตัวตนค่ะ ถูกนำไปใช้ในการโอนเงิน การเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ รหัส OTP ที่พวกเราใช้กันเนี่ยแหละค่ะ รวมถึงการสแกนลายนิ้วมือหรือว่าสแกนใบหน้าด้วยนะคะ ตัวอย่างหุ้นในกลุ่มนี้ก็คือ Okta นะคะ OKTA นะคะ ซึ่งก็มีรายได้เติบโตขึ้นทุกปีค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะยังขาดทุนสุทธิอยู่นะคะ ในขณะที่หนึ่งตัวก็คือ Ping Identity นะคะ หรือว่า PING ชื่อย่อในกระดานหุ้นนะคะ รายได้ก็เติบโตเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังขาดทุนสุทธิอยู่นะคะ เพราะว่าบริษัทเหล่านี้เองอาจจะใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะในช่วงต้นค่ะ หลายคนอยากรู้นะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะลงทุนในหุ้นกลุ่ม Cybersecurity เหล่านี้นะคะ ควรจะทำอย่างไรบ้าง จริงๆ แล้วก็มี 2 วิธีหลักนะคะ 1 ก็คือไปซื้อหุ้นตรงนะคะ ซึ่งเราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลรายละเอียดของอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือ 7 หุ้นใน 4 กลุ่ม Cybersecurity ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ กับ 2 คือลงทุนผ่านบลจนะคะ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนในบ้านเรา มีหลายแห่งทีเดียวนะคะ ที่นำกลุ่ม Cybersecurity มาเสนอขายให้กับนักลงทุน เพื่อที่จะรับกับการเติบโตของกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลจ Land and House นะคะบลจ V บลจบัวหลวง บลจ Principal นะคะ หรือแม้แต่บลจ Tisco ก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าเราเองก็อยู่ในโลกไซเบอร์กันตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ควรจะหาโอกาสผ่านการลงทุนจาก Cybersecurity เหล่านี้ด้วยค่ะ